เพื่อไม่ให้พ่อแม่เนี่ย เขาเสียใจ
ครับ
แม่พ่อแม่ก็รู้
อ่า
ว่าเราไม่ได้ตั้งใจเปล่าเปล่าเลย
เรียกว่าเป็นสายส sprint หน้าเส้น
เออ
เออผมแบบ อ่าถ้าเป็นนักวิ่งก็เหมือนแบบร้อยเมตรสุดท้าย
อ่าอ่าเราเป็นสุดท้ายที่
เจอกัน
สับแหลกสับแหลก
เจอกัน
ครับ
นั่งคุยกันมาตั้งนาน
ก็อ่านอ่านหนังสือแบบตอนเอ็นนี่แบบสามเดือนไม่ไม่ ไม่ไปไหนอ่ะคือแบบตั้งใจมากอะไรเงี้ย
เออ
คือแล้วก็ครับ
ซึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าการออกอัลบั้มละอ่อนของพี่ตูน มันเหมือนเป็น แค่ ประสบการณ์หนึ่งของชีวิตที่
ใช่เป็นเหมือนเป็นเหมือนวัยเยาวชนทำได้ทำกิจกรรมนอกห้องเรียนกิจกรรมเสริมมาผมตีเป็นอย่างนั้นไปครับครับ
ที่ คือยังถ้าถ้าในมุมมองของผมก็คือมันยังไม่ใช่อาชีพ
ไม่แน่นอนครับซึ่ง
อืม
ซึ่ง ย้อนไป ปีสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยผมว่ามันเป็น มันยังไม่มีการประกวดอะไรแบบ ที่เราเห็นในทีวีอ่ะที่
อ่า
ประกวดเดอะสตาร์หรือประกวด เอ เอฟ หรืออะไรเงี้ยที่ที่พอ ประกวดเสร็จปุ๊บ จะได้ออกอัลบั้ม จะได้มีเพลงเป็นของตัวเองจะได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองได้เล่นละครทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แต่ยุคนั้นอะมัน มันเป็นเหมือนแบบดนตรีการเล่นดนตรีเป็นเหมือน เต้นกินรำกินนะ
อืม
คือคำที่ผู้ใหญ่เขาใช้คำที่เรามักจะได้ยินก็คือคำคำว่าเต้นกินรำกินคำว่า
อืม
เออมันมันไม่ใช่อาชีพอะ
ครับ
แล้วมันไม่ได้ถูกมองแบบแบบปัจจุบันที่ พ่อแม่ส่งเสริมให้ลูกไปเรียน เต้นไปเรียน ร้องเพลงไปเรียนดนตรีแบบ แบบเพื่อที่จะออกมาเป็นนักดนตรีในในหรือนักร้องแบบสมัยนี้